ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา สาธิตนะครับ วิธีการ DIY อัดน้ำยากำจัดปลวกนะครับ เข้าไปที่ระบบใต้บ้านของเรานะสำหรับบ้าน พี่ๆคนไหนที่มีตัว ท่อน้ำยาฉีดปลวกอยู่ใต้บ้านนะครับผมหรือว่าเป็นท่อน้ำอัดน้ำยาเข้าไปนะครับ แบบนี้นะเนี่ยแบบกระป๋องอันเนี้ยข้างหลังผมเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีน้ำยานะครับ น้ำยาเนี่ยผมใช้ของยี่ห้อ Ascent นะครับ เป็นสารกำจัดแมลงนะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แพงนะอันนี้ลิตรหนึ่ง350 บาทเองนะครับผมนะครับ ผมซื้อมาเดี๋ยวจะมาอัดเข้าไปในระบบนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ป้องกันที่เราต้องการใช้นะครับ ก็จะมีถุงมือนะ ถุงมือยางนะครับ แล้วก็แมสแล้วก็แว่นตาข้างบนนี้นะครับผมต้องมีนะครับ เพราะว่าทำงานกับพวกสารเคมีก็ต้องป้องกันนิดนึงนะครับผมครับโอเคล่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมนะครับ ปั๊มน้ำที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นปั๊มแบบแช่นะแบบจุ่มนะครับ หรือว่าแบบแช่นั่นเองนะครับ ปั๊มก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวปั๊มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะต่อท่อนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ต่อ หัวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเพื่อที่เราจะเอาไปสวมเข้ากับตัวท่อน้ำยา ท่ออัดน้ำยานะครับ ของบ้านเรานะครับผมนะครับ ก็ใช้แค่นี้เองนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ เนี่ยเอา PVC ต่อมาเป็นท่อแบบง่ายๆแบบนี้ครับนะครับ แล้วก็เอาไปจุ่มลงในน้ำยานะ น้ำยาเนี่ยเขา ให้ใช้นะครับในอัตราส่วนก็คือ 200 ลิตรนะคะ ต่อน้ำยา 100 ml ถึง 150 ml นะครับผมนะครับ หรือว่าประมาณ 1:10 นะครับ ประมาณนั้นง่ายๆนะครับ ก็ขวดหนึ่งก็ อัดได้เยอะนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้ขนาดไหน แต่ว่าผมซื้อขวดเล็กมาเนี่ยผมก็ อัดทีเดียวให้หมด กระป๋องเลยนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยมันมีทั้งหมด3ท่อนะครับผม ถ้าบ้านไหนที่มี ท่อเดียวก็ใช้น้อยกว่านี้อีกนะครับผมนะครับ ครับท่อน้ำยานะมันจะเป็นกล่องลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าบางบ้านอาจจะเป็นแบบกล่องฝังก็ได้นะครับเราก็ไขน็อตตรงนี้ออกมานะครับ2ตัวนะเนี่ยข้างในมันก็จะมีเหมือนท่อดำๆอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมท่อดำๆนะครับ ท่อพวกนี้ก็จะมีฝาอยู่แล้วก็เปิดฝาออกมานะครับ แล้วก็เอาตัวท่อนะครับเนี่ยที่เราทำไว้นะครับ มาต่อเข้าไปนะครับ อย่างเช่นแบบนี้เนาะเนี่ยอย่างนี้นะเราเอาเนี้ยออกมานะครับเนี่ยแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยสวมเข้าไปนะ อันนี้คือผมไปซื้อจากร้าน60 บาทนะครับ แล้วเราก็เอาข้อต่อเนี้ยสวมเข้าไปนะครับ สังเกตในข้อต่อเนี่ยมันจะมียางดำๆอยู่นะครับ ก็คือเป็นซีลนะครับ เวลาเราขันเข้าไปเนี่ย เราขันเข้าไปให้แค่ตึงมือพอนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็อยู่แล้วครับ เพราะว่า ไม่จำเป็นต้องขันแน่นนะครับ แล้วผมก็เอาตัวท่อที่ผมแปลงไว้นะครับ มาใส่นะเนี่ยมันก็จะใช้ง่ายนะครับ เนี่ยเอาเนี้ยสวมเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วผมก็หมุนตรงนี้ เหมือนกับก๊อกน้ำอะครับ เนี่ยหมุนเข้าไปเลย เนี่ยครับแค่นี้ เข้าแล้ว ก็หมุนให้แน่นนะ ครับแค่นี้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ไปผสมน้ำยานะแล้วก็ปั๊มไปจุ่มเปิดสวิตช์ให้มันอัดน้ำยาเข้าไปในระบบแค่นี้เองนะครับผม จะผสมน้ำยาแล้วนะเนี่ยครับเตรียมของนะครับเตรียมถุงมืออะไรให้เรียบร้อยนะ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็น้ำยาเดี๋ยวเราจะเอาเทใส่เข้าไปนะครับตอนนี้ผมเติมน้ำไปแล้วเดี๋ยวยังไม่เต็มนะเดี๋ยวผมต้องเปิดให้มันเต็มก่อนนะครับให้มันแบบว่าเยอะหน่อยนะครับ อัตราส่วนนะครับน้ำ200 ลิตรนะครับต่อเจ้าน้ำยาเนี่ย100 มิลลิลิตรถึง150 มิลลิลิตรนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะผสมประมาณอัตราส่วนนะครับที่เขากำหนดไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นขุ่นๆนะเดี๋ยวเรารอให้มันเต็มแล้วเราจะอัดเข้าไปนะครับ ครับตอนนี้น้ำยาก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาปั๊มไปจุ่มลงในถังนะครับแล้วก็อัดน้ำยาเข้าไปในระบบตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการเปิดสวิตช์นะครับ1 2 3ตอนนี้น้ำยาเริ่มอัดเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำยาเริ่มอัดเข้าไปแล้วทำงานแล้วนะครับเนี่ย น้ำยาเข้าไปในระบบแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเรารอให้หมดถังเลยนะครับเนี่ย มันจะดูดเข้าไปอยู่ ตอนนี้เหลือก้นถังแล้วผมจะไม่ปล่อยให้ปั๊มมันลอยนะให้ปั๊มมันฟรีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะพังนะครับเดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปอีกแล้วก็อัดเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ ครับตอนนี้ผมเติมไปแล้ว1ถังนะอัดไปแล้ว1ถังเดี๋ยวผมจะอัดเข้าไปอีกถังหนึ่งนะครับท่อนี้ผมจะอัด ครั้งหนึ่งอ่ะ2ถังนะครับเพราะว่าน้ำยามันซื้อมาเยอะนะครับอัดกะว่าอัดทีเดียวให้หมดไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าอัดก็ไปซื้อใหม่350 บาทเองครับผมนะครับแล้วก็ ส่วน ตัวกลิ่นนะกลิ่นไม่มีเลยนะครับกลิ่นน้ำยาไม่มีเลยโอเคเลยยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็ ผมอันนี้ผมยังไม่โดนผิวผมใส่ถุงมือนะเลยบอกไม่ได้ว่ามันกัดไม่กัดแต่ว่าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยนะครับ กลิ่น มีไหมมันไม่เตะจมูกอ่ะคือมันแทบไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นเลยครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรารออีกถังนึงแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนช่องในการอัดนะครับผมให้ครบ3ช่องเลยนะครับผมก็แต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันนะบางบ้านก็จะมีแค่รูแค่ท่อเดียวบางบ้านก็มี2ท่อบางบ้านก็มี3ท่อแล้วแต่ว่าเขาออกแบบมาเป็นแบบไหนนะครับผมนะครับก็ลองไปทำตามกันได้แต่ผมจะรอถังนี้แล้วเดี๋ยวอัดเข้าไปใหม่ครับ ครับโอเคครับตอนนี้น้ำเต็มถังแล้วเดี๋ยวผมจะทำการอัดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเสียบปลั๊กแล้วนะ เสียบแล้ว ตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วนะครับเริ่มดูดเข้าไปแล้วนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้อีก2ท่อนะให้ครบทั้งหมด3ท่อเลยนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับผมนะครับ ตอนนี้กำลังเติมน้ำ ใส่อีกท่อนึงอยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนจากท่อริมอันนี้มาไว้ท่อกลางแล้วนะครับเพราะว่าพร้อมที่เราจะไปอัดน้ำยาเข้าอีกท่อหนึ่งนะครับผม ครับตอนนี้ก็ถังสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ก็หัวที่3แล้วนะที่ผมไปต่อไว้นะครับก็คือฉีดครบแล้วนะครับเนี่ยใกล้หมดแล้วนะครับผมนะครับก็ลองดูนะครับ มัน ง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะ ง่ายขนาดนี้นะคือแค่มีปั๊มแล้วก็ต่อชุดสายยางเข้าไปเนี่ยมันก็สามารถอัดเข้าไปในระบบได้แล้วนะครับแล้วน้ำยาก็แค่300กว่าบาทเองนะครับเนี่ยจะหมดแล้ว นะครับ ง่ายมากๆเลยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบว่ากำลังแบบลังเลนะว่าแบบเฮ้ยจะซื้อมาทำเองดีไหมหรือว่าจะอัดเองดีไหมผมแนะนำว่าลองทำตามที่ผมเนี่ยทำดูเลยครับง่ายมากๆนะครับแล้วก็ทำให้แบบประหยัดไปเยอะนะครับผมนะครับเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเราก็ต้องอัดทุกๆ6เดือนอยู่แล้วนะหรืออาจจะอัดทีกว่านั้นก็ได้นะแล้วแต่ความสะดวกหรือว่าความพร้อมของแต่ละคนนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยวิธีอัดง่ายๆมากเลยครับ ครับก็เอาฝานะครับประกบเข้าไปเหมือนเดิมนะเหมือนตอนที่เราประกอบ ตอนที่เราถอดออกมานะครับผมนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลย ครับง่ายมากเลยนะครับสำหรับวิธีการอัดน้ำยาเข้าไปใน ท่อฉีดน้ำยา กำจัดปลวกอันนี้นะครับผมนะครับก็ลองเอาวิธีผมไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับก็ประหยัดไปได้เยอะนะทั้งหมดเนี่ยผมหมดค่าปั๊มไป1,000แล้วก็ค่าน้ำยา350นะครับแต่ปั๊มเนี่ยคือผมได้ใช้ตลอดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราก็แค่ซื้อแค่น้ำยาอย่างเดียวนะครับมาอัดทุกๆ6เดือนนะครับแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยนะครับผมแล้วก็เจ้าน้ำยาที่ผมใช้เนี่ยยี่ห้อเนี้ย นะครับยี่ห้อเนี้ย นะครับยี่ห้อเนี้ย เนี่ยยี่ห้อเนี้ย นะครับมันไม่มีกลิ่นเลยครับไม่มีกลิ่นแบบว่าเหม็นฉุนเหมือนกลิ่น พวกใบก้อนหรือว่ายาฆ่าแมลงอะไรไม่มีกลิ่นเลยนะครับผมนะครับก็โอเคดีมากๆเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังลังเลอยู่นะว่าเฮ้ยเราจะทำเองดีไหมผมว่าลุยเลยครับผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับง่ายมากๆเลยง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆนะครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ